สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมา รีวิวเสื้อเสื้อ staff มั้งเป็นเสื้อ staff ของ ทีมนครนายก เอฟ ซี นะครับท่านผู้จัดการทีมนะครับก็มอบให้ผมพอดี ทีม เขาก็เตรียมทีมนะจะไปแข่งทีเอ ช่วง ก่อนที่โควิดระลอกระลอกเนี่ยอะไรระลอกสามจะมานะครับก็มี เตรียมทีมไว้แล้วล่ะสมัครไปเรียบร้อยเสียค่าสมัครไปแล้วประกันอะไรเรียบร้อยแล้วมั้งนะครับก็ไม่ได้แข่งนะเพราะว่า เขาเลื่อนเพราะว่าโควิดก็ยังไม่รู้ว่าจะแข่งกันเมื่อไหร่เลยแต่ท่านผู้จัดการก็มอบเสื้อให้ผมหนึ่งตัวนะเพิ่งได้มาเมื่อวาน วันนี้ก็ซักเรียบร้อยนะครับยังไม่ได้รีดเลยเอามารีวิวให้ดูนะครับ ก็เป็นเสื้อของ เอฟ บี ที นะครับ เอฟ บี ที ตัวนี้เป็นไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล นะครับผมใส่ สาม เอ็กซ์ แอล อ่า ก็ผมไม่ชอบใส่เสื้อรัดๆนะครับนักบอลนี้เขาชอบใส่เป็นฟิตๆใช่ไหมเราไม่ใช่คนหุ่นเหมือนนักบอลเขานะ เราก็จะชอบใส่ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับก็เอามา ครับก็ อันนี้ก็เป็นตาสโมสรนะครับใช้วิธีปักเออผมก็ชอบนะสมัยก่อนบางทีถ้าเป็นบางอันเนี่ยเป็นเฟกเป็นเฟกเป็นอะไรเป็นบางทีมันร่อนออกมานะใช้เป็นนานๆแล้วอ่าอันนี้ก็เป็นปักนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นเป็นพิมพ์อย่างนี้มันก็จะดูโล้นๆเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นปัก นะ สวยงามนะครับ ใช้ได้เลยตรงนี้ชอบมากเลย ครับเสื้อก็ผมไม่รู้มีกี่มันก็มีหลายสีนะครับแต่อันนี้เขาให้มันมาเป็นสีเหลืองนะครับเหลืองปกดำ เป็นตัวนี้เป็นกระดุมนะครับปึ๊บ เป็น เอฟ บี ที นะครับแล้วก็มี อ่าเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นพิมพ์ลายมาเป็นผ้าพิมพ์ลายมาเลยนะครับนครนายก ฟุตบอลคลับนะครับ แล้วก็เป็นลายประมาณนี้นะครับ ข้างก็ไม่มีอะไรนะครับแต่งาน เอฟ บี ที ก็เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังก็มีสปอนเซอร์เล็กน้อยนะครับ ก็ มี เอฟ บี ที เอ่อเป็นเสื้อเขาอยู่แล้วนะครับก็มี ยู วี Vinyl นะครับสปอนเซอร์ประจำของนครนายกวังยาวด้วยว่าไซส์นะเป็นอ่าแล้วก็ เป็นสมาคมกีฬาจังหวัดนะครับอ่าก็มีแค่นี้นะครับก็เรียบๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากมาย ส่วนแขนเสื้อก็เป็นเป็นยางยืดอันนี้ผมก็กลัวเหมือนกันนานๆไปยางยืดมันจะเปื่อยเปล่า อืมนะครับ ยางยืดเปล่าเป็นค่าคล้ายๆขอบปกเสื้อนะครับถ้าเป็นนานๆแล้วมันจะ เป็นยังไงอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อ่าก็มีแค่นี้นะเออของนี้ก็เป็นกระดุมนะครับมีกระดุมกี่เม็ด สองเม็ดนะครับแค่นั้นนะอืม ครับงานงานตัดเย็บก็เรียบร้อยปกตินะครับตามเสื้อผ้ามียี่ห้ออยู่นะครับก็ถือว่า เป็นเสื้อมียี่ห้อสำหรับกีฬานะครับสำหรับ เอ บี ที มาผมนะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เสื้อนี้ไม่รู้เขาจะมีเปิดให้ขายเป็น ออเดอร์อะไรป่ะนะครับแต่อันนี้ก็มาให้ดูกันเฉยๆนะครับสำหรับ แฟนคลับทีมนครนายกเอฟซีนะครับที่ตามตามทีมอยู่ครับก็ยังทีมเรายังไม่เงียบนะครับยัง ยังไม่เลิกนะครับ ก็ยังมีทีมอยู่นะครับ แต่แค่มันติดโควิดนะครับ ก็เลยแข่งไม่ได้นะ อ่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับสำหรับ แฟนนครนายกเอฟซีก็ถ้ามีแข่งนะก็จะไปไลฟ์ไปถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอให้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงลาแค่นี้สวัสดีครับ